สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลของ Nian นะครับ ก็ขอ อันนี้ผมขอทำมาก่อน เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ไม่ได้ใช้บ่อย แต่พอจะต้องใช้แล้วเนี่ย พอไม่มีแล้วลำบากนะครับ ผมก็เลยปั้นขึ้นมาก่อน ทำโมดูลขึ้นมาก่อนนะครับ ขอทำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ มาดูกันที่โมดูลนะครับ โมดูลจะเพิ่มค่า max HP นะครับกับค่าพลังป้องกันขึ้นนะแล้วก็จะมี buff ด้วยว่าถ้า บล็อกศัตรูแค่ตัวเดียวนะครับ defense จะเพิ่มขึ้น 20% อันนี้คือ อันหลักเลย เพราะว่าเอามาชนกับบอสได้นะครับ ต่อมานะครับการอัปเกรด เมื่ออัปเกรดแล้วเนี่ย อันนี้จะแปลกกับชาวบ้านหน่อยคือมี stat เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ ในส่วนของ Talent จะมีเพิ่มความสามารถเมื่อ เดิมนะ เดิมมันจะมีโล่ให้ 3 อันก็คือป้องกัน damage ได้ 3 ครั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดโล่แตก ผมเข้าใจว่าถ้า ตามแปลตามตรงตรงเลยนะ ถ้าโล่แตก 1 ครั้งเนี่ย จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นและ Defense เพิ่มขึ้นอย่างละ 5% พร้อมกับได้ค่า SP 2 หน่วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเลเวล3นะครับ ก็จะได้ตรงนี้ก็เป็น 7% 7% แล้วก็ SP ได้ 3 นะครับ ต่อโล่ 1 อันนะ ถ้าโล่แตก 3 อันก็คูณ 3 เข้าไปนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันไม่มีบอกว่าระยะเวลาการ buff ของโล่แต่ละอันที่แตกไปเนี่ย ที่กี่ วินาที ผมก็เลยคาดเดาว่า มันอยู่ทั้งเกมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ใครที่ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงนี้ผม รบกวนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าผมจะอัปเกรด ไอตัวนี้ไหมโมดูลนี้ไหมผมคงเก็บไว้ก่อน คือหลักๆผมเอามาชน บอสนั่นแหละ คือยังไง Nian เนี่ยก็จะเป็น Defender ที่เรียกว่าถึกที่สุดในเกมนะตอนนี้ตัวหนึ่งนะครับ รับ damage ได้ดี ก็เลย <coughs> ผมจะเก็บไว้ก่อน ผมจะไม่ได้สนเรื่องพลังโจมตีของนาง ผมอยากได้พลังป้องกันนะครับ มาชนมากกว่า ก็เลยเก็บไว้ก่อน แล้วก็ มันต้องอัพหลายตัวไง อย่างที่ใครๆก็ ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับว่าผมต้องทำคอนเทนต์ด้วย ก็เลยใช้ไอเนี่ยเปลืองมากนะครับ เอาไปอัพตัวอื่นดีกว่านะ ทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกนะครับ mission แรกให้เอาเหนียนทำ damage ให้ครบ 60,000 damage ซึ่งก็สามารถเอาไปลงด่าน ที่ไม่ต้องใช้ Energy ได้ลงไปเรื่อยๆเลยเก็บจนครบ 60,000 นะครับให้เหนียนตีไปเรื่อยๆส่วน mission ที่2นะครับให้ลง WR-9 เป็นด่าน Side Story นะฮะ ชื่อ Side Story ว่า Who is Real นะ ให้เหนียนนะครับจัดการศัตรูอย่างน้อย10ตัวในการลงด่านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าลงยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน WR-9 ครับผม ที่ด่าน WR-9 นะครับขออนุญาตเป็น Practice นะครับ ทีมที่ใช้ก็จะมีของผมมีประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไม ลงยังไงอะไรเงี้ยสำหรับ ใครที่มีตัวไม่เหมือนกันผมจะอธิบายว่าหลักๆแล้วล่ะมันต้องเล่นยังไงสำหรับด่านนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ
武器を撃つ鍛冶師はな、
เหรียญต้องลงตำแหน่งนี้
そいつで流れる血まで背負わなきゃいけないんだ。
นะครับ ลงตำแหน่งนี้เลย ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ
中とは中、
เพราะตรงนี้จะมีออร่าสีดำ
すなわち鋳造は万象の支柱なり。
ซึ่งจะโจมตี
加減はしますよ。
บอลที่มีออร่าขาวเนี่ย
どこに向かまとめてかかってきやがれ。
แรงขึ้น นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ที่ เป็นออร่าดำ เดินมาเลนนี้นะไอเลนบนนี่ไม่ต้องสนละคือ Mountain ตัวเดียวเก็บหมดแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็หาตัวอื่นมา ยืนตรงนี้แล้วก็หาตัวทำ damage ยืนข้างๆเพื่อตีได้หรือแล้วก็หาอาจจะเอาฮิวมาวางสักที่นึงตรงนี้ก็ได้หรือเปล่าวะถึงไหม ถึงอยู่นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยไม่ต้องฮิวก็ได้นะเพราะว่าตัวนางถึกอยู่ได้ตลอดทั้งเกม
中とは中、
ตรงนี้ เปิด skill ได้นะครับ
死の矛をもって死の盾を通さばいかん。
จะได้เคลียร์เร็วขึ้น
そしたら全部ドカン
ขออภัยนะครับที่ผมไอ ยังไม่หายจากลองโควิดเลยอาการเนี่ยอันเนี้ยตัวใหญ่ที่ผมว่านะครับ มันมีออร่าดำมันตีออร่าดำด้วยกันไม่เข้าเราก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกันงั้น
行くよ。
ผมจะเอาตัวนุกตัวระเบิด
私に指図するな。
ลงสักตัวหนึ่งที่ฆ่าได้เร็วๆนะครับมาฆ่าตัวนี้โดยเฉพาะแล้วก็เอาขึ้น
これから私に指図するな。
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเซอร์เทอร์นะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้นะ ที่ลงมาแล้วทำ damage ได้เลยหรือจะใช้น้องแกะยืน ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วหันขวานะไม่งั้น น้องแกะจะแย่ง kill เหนียนหมดนะครับ ยืนตรงนี้แล้วหันขวาก็ได้แล้วก็ใช้ skill 3นะครับพอไอตัวเดกี้มากด skill 3เคลียร์ได้เลยนะ ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ
こんなつまみじゃ小腹だって膨れねえよ。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ